ตุ๊กตา อุบลวรรณเผยภาพบ้านไฟไหม้ ชีวิตพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พ่อก็ป่วยแม่ก็ป่วย เผยสาเหตุ คาดว่าน่าจะมาจากซื้อเตาแก๊สมาใหม่ แล้วเปลี่ยนหัวแก๊สเข้าไป น่าจะใส่ไม่สนิทจึงเกิดไฟลุก พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆ เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่าง ตุ๊กตา อุบลวรรณบุญรอด ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อุบลวรรณบุญรอด โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า ปีนี้เป็นปีที่หนักสำหรับตุ๊กตาจริงๆค่ะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พ่อป่วยเส้นเลือดสมองตีบ เส้นหัวใจตีบ แม่ป่วยเส้นเลือดดำในตาอุดตัน ล่าสุดห้องครัวที่บ้านไฟไหม้ ตุ๊กตายังไหวค่ะ และจะสู้ต่อไป แม่ตุ๊กตาอุ่นกับข้าว แล้วอยู่ๆไฟก็ลุกพรึบขึ้นมา จนลามไหม้ห้องครัว โชคดีที่ดับทัน เลยไม่มีใครเป็นอะไร สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากซื้อเตาแก๊สมาใหม่ และเปลี่ยนหัวแก๊สเข้าไป น่าจะใส่ไม่สนิทดีเลยทำให้ไฟลุกพรึบขึ้นมา ถ้าเราไม่มีความชำนาญควรให้ช่างมาติดตั้งให้ ไม่ควรทำเองค่ะ บางทีเราคิดว่าติดตั้งแค่นี้น่าจะทำได้ ไม่ยากอะไร แต่เราควรให้ช่างผู้ชำนาญเขาทำจะดีกว่า เสียเงินจ้างนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยค่ะ ทุกอย่างไหม้ยกเว้นปฏิทินรัชกาลที่สิบ น่าแปลกมากค่ะ ทั้งๆที่ปฏิทินแขวนอยู่ที่หน้าต่าง แต่ไม่ไหม้ค่ะ งงเลย